เที่ยวไม่ได้ยากเย็นอะไร
วันนี้เป็นวันที่เรา
มากมายเพียงแต่ว่าธรรมชาติของเชียงราย
จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา
มันกินขาดอยู่แล้วนะครับทีนี้ว่ามันสะอาดไหมนะมันดีไหมมันรื่นรมไหม
เพื่อ ชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนจิตอาสา
เนี่ย คนก็อยากไปละนะครับคนก็อยากจะเห็นแล้ว
ในพื้นที่ตำบลสันทราย
ถนน
ได้ช่วยกันรณรงค์
เส้นนี้เราเห็นไหมฮะมันเป็นถนนที่ตรง
ทำความสะอาด ทั่วพื้นที่ของตำบลซึ่งมีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน
และก็สวยงามถนนที่ว่องไวบายพาส
ในจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่วันนี้
ไปได้หลายๆเส้นทางต่อเนื่องต่อไปครับฉะนั้น
เราเองได้ประสานกับทางมณฑลทหารบกที่
นะ เมื่อ คนมาเห็นแล้วเนี่ยนะฮะว่าหน้าต่างของบ้านของเมืองสะอาดนะใครก็อยากมานักวิ่งก็จะเกิดขึ้นมาอีกเป็นจำนวนมาก
37 และก็ นักศึกษาวิชาทหาร รวมไปถึง กลุ่มบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดเชียงราย
เพราะความสะอาดมันเกิดขึ้นนะการใช้รถใช้ถนนก็เกิดความ
ได้มาร่วมจัดกิจกรรม พร้อมกันโดยเฉพาะถนน สาย
สบายใจนะฮะเกิดความสบายใจว่า
บายพาสตะวันตก ซึ่ง
ขับมาแล้วเนี่ยนะในพื้นที่นะฮะ
ถือว่าเป็นเขตติดต่อระหว่างสองตำบลคือตำบล
เห็นความ
สันทรายและตำบลผอดอนชัย
สะดวกเห็นความ
ผู้คนสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะ
สบายเห็นความสวยงามนะในแต่ละพื้นที่ใครก็อยากมาอยากจะมาผ่าน
และวันนี้สิ่งที่เราพบเห็น นั่นก็คือเรื่องของขยะ
อยากจะมาเห็น
ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัญหาของสังคม
ออกจากนี้ก็ไปหกสลีก็เข้าซะหน่อยนะ
และปัญหาของประเทศชาติในเรื่องของสภาพแวดล้อม
ออกไปหน่อยนึงก็ ไป วัดขาวนะวัดร่องขุ่นนะมันเชื่อมได้หลายพื้นที่เยอะแยะกันมากมายนะ
พวกเราสร้างความตระหนัก ให้พี่น้องประชาชนทั้งตำบล วันนี้เราจะทำอย่างไร
เพราะฉะนั้น
ให้สันทรายสะอาด
ในพื้นที่ตำบลเนี่ยนะ
นะครับปราศจาก
ก่อนที่จะถึงเขตเทศบาลในเมืองเนี่ยนะมันถือว่าเป็นหน้าต่าง
มลพิษ ปราศจากสิ่ง แวดล้อมที่
ที่สุดย่อด
ไม พึงประสงค์ทั้งในเรื่องของสายตาและกลิ่นและอันตรายจาก
เป็นหน้าต่าง ของดวงตาดวงใจนะที่เยี่ยมยอด
เชื้อโรคต่างๆ วันนี้
มากๆแล้วเมื่อก่อนถ้าพูดถึงเทศบาลสันทรายโอ้ยไกลมากเลยนะ
ก็เลยได้เชิญชวน พี่น้องประชาชนจิตอาสา ทำความดีถวาย
ไกลกันแท้นะแต่เดี๋ยวนี้
เนื่องในโอกาสวันสำคัญวัน
แป๊บเดียว รถสองแถวตายไปเลย
พ่อขุน
ไม่มีนะ
รามคำแหงมหาราชและวันนี้เป็นวันกองทัพไทยด้วย
พอทุกคนมีรถอยู่แล้วนะครับไปมาหาสู่กันสมัยผมเนี่ยไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนที่บ้านดูนอนคืนก็จะบอกให้
พวกเราได้น้อมจิตสำนึก นึกถึงคุณ ของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราช
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ นะแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับเป็นเรื่องที่
เพื่อให้ลูกหลานใน พื้นที่ในตำบลสันทรายได้ตระหนัก
เราเชื่อมต่อในทุกสิ่งทุกอย่างในหลายๆมิติได้เป็นอย่างดีนะครับ
ถึงปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งในอนาคตข้างหน้านั้น ผมเชื่อแน่ว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นจะเป็น
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยว ผู้บริหารถ้าพร้อมนะครับเราจะเชิญท่าน
ประเด็นปัญหาทางสังคมประเด็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า
เข้าแถวและก็ ฟัง
วันนี้ถ้าเราช่วยกัน
นะ ท่านนายกได้กล่าวกับพวกเรานะครับผมเองก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าต่อไปนี้เนี่ยนะฮะ
สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญ ในเรื่องของขยะ ถ้าทุกคน
ในเรื่องของการที่เราจะมาร่วมรวมใจมา
บริหารจัดการดูแลความสะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ทำตรงนี้นี่พี่น้องสันทรายพี่น้องผู้บริหาร
จังหวัดเชียงรายเรา ได้ยก ระดับเป็นจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวมีธรรมชาติที่
ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะพี่น้อง มาเป็นเพื่อนเพียงแต่ว่าเราจะทำกันเมื่อไหร่นะ
สวยงามถ้าทุกคนรัก พื้นที่ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ
ทาง น้องๆนักศึกษาวิชาทหารหรือว่าผู้อำนวยการหน่วยก็จะ
ในพื้นที่ของตำบลสันทราย ถ้าทุกคนตระหนักและช่วยกัน
วิ่งมาหาท่าน
ก็หมายถึงว่าวันนี้เรา
ท่านก็จะเอารถมาบริการเรานะ
ทำเพื่อจังหวัด
เพราะว่าเราเก็บ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ขยะออกมาช่วยกันช่วยกันช่วยกันแล้วนะรถเก็บขยะก็จะเป็น
ให้มีความสะอาดสวยงาม น่าอยู่น่าชมน่ายนนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
ตัวที่ นำ ขยะของเราเอาไปทิ้งต่อไป
ณโอกาสต่อไปครับ สำหรับการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ของตำบลสันทรายซึ่งมีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน วันนี้ทางเทศบาลเองได้สร้างความตระหนัก ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน โดยการจัดทำเวทีประชาคม ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการบริหารจัดการตั้งแต่ขยะในครัวเรือน ซึ่งขยะในครัวเรือนจะมีอยู่ 4 ประเภท คือขยะที่ 1 คือขยะที่พร้อมเผาทำลาย ขยะที่ 2 คือขยะ อันตราย ขยะที่ 3 คือขยะที่ใช้สำหรับรีไซเคิล แล้วก็อันสุดท้ายคือขยะเปียก ขยะที่สามารถแปลง ให้มันเป็นมูลค่าได้ เนื่องจากว่าพื้นที่ของตำบลสันทรายส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ กึ่งเมืองนะครับ เราไม่มีที่สาธารณะ ก็ใช้พื้นที่ของป่าช้า ซึ่งในเขตทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่ 5 ป่าช้าด้วยกัน ใน 11 หมู่บ้านเราก็ทำวงรอบ นะฮะ ทำวงรอบอยู่ 7 วันใน 1 สัปดาห์นั้นก็จะเวียนไปเก็บขยะในแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้าน โดยที่เราใช้เตาเผาขยะ ซึ่งเป็นเตาเผาที่มีประสิทธิภาพสูง ประมาณ 1,000 องศา ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอเราคัดแยกขยะเรียบร้อยขยะที่เผาทำลายเนี่ย เราก็จะ เอาไปเผาในจุด พื้นที่ที่เป็น ป่าช้าหรือฌาปนสถานของแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ แล้วก็ทำวงรอบใน1 สัปดาห์ก็วนกันอยู่อย่างนี้ในพื้นที่ ส่วนขยะอันตรายเราก็เก็บรวบรวมในนามของตำบลสันทรายก็ส่งต่อไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อที่จะส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ส่วนขยะรีไซเคิลซึ่งวันนี้เรามี โรงเรียนผู้สูงอายุเราก็ใช้พวกเศษวัสดุ ในไปคิดออกแบบ ให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรม ส่วนขยะ ที่เป็นขยะเปียก วันนี้เรามีวิธีการจัดการคือ ในระดับครัวเรือนเนี่ยก็ ทำเป็นลักษณะกรีนโคนนะครับ คือ ฝังเข้าไปในดินขุดหลุมฝัง แล้วก็ใช้ขยะที่เป็นเศษอาหารเศษอะไรกลบเข้าไปในดิน ก็จนกระทั่งมันเต็มเนี่ยซึ่งในแต่ละหลุมที่ทำเป็นลักษณะกรีนโคนเนี่ย ก็ใช้เวลาเป็นแรมเดือนเหมือนกันก่อนที่จะเต็ม คือหลังจากมันเต็มเสร็จแล้วเราก็กลบเอาดินกลบ แล้วก็ ในบ้านก็สามารถที่จะเอาต้นไม้เอาอะไรไปปลูก อันนี้คือลักษณะหนึ่ง ลักษณะที่สองก็คือทำเป็นลักษณะของปุ๋ยนะฮะในรูปของปุ๋ยอินทรีย์ อาจจะทำเป็นลักษณะเสวียน ซึ่งวันนี้เราก็ทำเป็นต้นแบบคือเสวียนให้ในแต่ละพื้นที่ที่จะเอากิ่งไม้ใบไม้ ซึ่งเรามีเครื่องโม่เราสามารถที่ย่อยขยายย่อยในสิ่งที่เป็น พวก ต้นพืชต้นอะไรเสร็จแล้วเอาขยะเปียกใส่ลงไปข้างตรงกลางก็ทำอย่างนี้นะกลบสลับระหว่างใบไม้เศษไม้กับ ขยะเปียกก็ทำจนกระทั่งมันเต็มไอ้เสวียนที่เรา กำหนดไว้ใช้เวลาประมาณสัก 3-6 เดือน ครับขยะตรงนี้ก็ย่อยสลาย พอย่อยสลายปุ๊บก็พี่น้องประชาชนหรือในครัวเรือนก็เอาตรงนี้นะครับไปทำเป็นปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ย หมัก สำหรับในการปลูกผักปลูก พืชอะไรในครัวเรือน